สบายดีสบายดีพี่น้องโมทุกคนพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อมื้อนี้แม่น้องปานสิพาทุกคนมา ตัดกล้วยเนาะทุกคนแล้วก็เลาะสมเบิ่งอันมะเขือได้ค่ะแม่น้องปานสิปิดเอามะเขือเนาะทุกคนมะเขือมันแก่แล้วหั่นนะมีเอามาไว้เฮ็ดอันยำกินเนาะทุกคนแล้วก็เบิ่งดอกไม้ของแม่น้องปานก่อนอื่นก่อนสิไปหับสมบ่อนอื่นเนาะดอกไม้ก็งามทุกคน นี่นะดอกไม้ก็อืมงามขนาดทุกคนงานดอกไม้นะบานเต็ม งามขนาดเลย ดอกไม้ ดอกดาวเฮือง งามงามงาม เดี๋ยวเราจังน้อยเราก็สิไปตัดกล้วยเนาะทุกคน อืมแม่ งามมาแท้แท้ แม่น้องปานเอาแก้นมันมาว่านซื่อๆได้เอามาว่านแล้วมันก็ออกอยู่นี่เราก็ปะมันอยู่ในนี้เลย งาม ดอกไม้กำลังบานกำลังงามสิไป เอามะเขือ ถุงยางเนาะ มะเขือล่ะ สุกหลายหลาย มันแก่แล้วเขาสิปิดเอาไปเฮ็ดยำกินทุกคน คันว่ามันอันนั้น นี่มันมันแก่แล้วเนาะ เขากินบ่ทัน เดี๋ยวสิปิดเอามากมานี้ โอ้ เน่าแล้ว มันแก่แห้ง มันแก่เขากินบ่คัดบ่ทันนะทุกคน กินบ่ทันก็เลยว่าแก่หมด ลืมได้เนาะ ฮู้ว่าสิจังใด แต่ก็ดีคือการเฮาปลาให้มันแก่เขาก็ได้เฮ็ดอันนั้นกิน เอาไปเฮ็ดยำ ก็แซ่บ ยำมะเขือ เดี๋ยวเราสิไปตัดกล้วยทุกคน เราก็ปิดมะเขือมาแล้วเราก็สิไปตัดกล้วย ตัดเอามะเขือมาไว้ก่อนนะเราสิไปตัดกล้วยบัดนี้เพราะว่ากล้วยมันก็สุกแล้วนะสุกคาเครือ เอามะเขือไว้นี่ก็ ไว้นี่เดี๋ยวเราไปตัดกล้วยนำกัน กล้วยก็สุกละ สุกคาเครือ ฮ่าอันเห็นกล้วยแล้วจ้า เดี๋ยวตัดกล้วยนำกัน มาตัดกล้วย นี่ ป้ากล้วยสุกเหลืองงาม <laughs> สงสัยอ้ายมีผู้มาลอย ห้าหันมีผู้มาลอยจากหน่วยละ สี่หน่วย <laughs> มันสุกแม่น้องป่านบ่ฮู้เนาะ ก็หาเห็นมื้อเช้านี้เห็นแล้วก็มาตัดเลยเพราะว่าเนี่ยมีมีคนมาอร่อยอ้ามันกล้วยอีกแล้วฮะ นี่นี่สุกสุกแห้งแล้วทุกคนเดี๋ยวแม่น้องปานสิบักมันก่อน บักกล้วยก่อน กล้วยนี่ก็เออ มันมันอันนั้นเด็ดทุกคนมันมีอยู่ว่างป้ายางเนาะ เพราะว่าแม่น้องปานปลูกยางใส่นี่ ตัดใส่นี่ให้มันโป่งออก อีก เป็นฝุ่น อืม กล้วยก็สุก มันได้คอยเพราะว่ามันที่อันเพิ่งยอดยางยอดยอดยางหักว้ายสิสับเอากล้วยละ อันนี้ปั่นทีนี้ให้มันเป็นฝุ่นอีกได้ฝุ่นอีก ตัดนี่ก่อน อ้าว <laughs> บลอน หนัก มาทุกคน งาม หนักอีก เดี๋ยวตัดกอมันก่อน ต้นยาง เดี๋ยวเราสิเอากล้วยไปไว้ทุกคน หิ้วไปไว้ทางใดบุล่ะ นี่เนาะ กล้วยก็ได้ตัดออกมาประมาณนี้ ทุกคนมีกล้วยสุ่มหนึ่งอยู่หั่นน่ะหน่อหนึ่ง ปลูกบ่ทันได้กินมากแล้วว่า ตายมึงไหมบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง หรือว่ามีแนวกันหากมันบ่ เสียดายก็งามงามแล้วว่าเป็นแนวนั้น อันนี้กล้วยอันนี้ เดี๋ยวแม่น้องปานจะไปไว้ตัดนี่ก่อน ตัดบ่ดันตัดใบกล้วยที่ว่ามันหุ้มย่างเนี่ยนะมึงไหมเห็นบ่ สิตัดมัน นี่ นี่ ตัดมันออก อืม ตัดใส่นี้ ตัดแล้วก็เราก็เอาใบมันมันยัดใส่นี่คือเก่า ใส่ต้นมันนี่ อืม กล้วยอันนี้ปลูกมันเป็นตะปลูกดีเลย สายพันธุ์ของจีน มันเป็นมากไวเป็นออกเครือออกนั้นไวฮะนะ งามแต่ต้นมันก็งาม มันหุ้มยางตัดใบมันออกได้ นี่นี่ อันนี้ก็ยัดเข้านี่ไงยัดเข้าว่างมันนี่ นี่ ย่างก็เสียหญ้าออกแล้วก็งามๆเด้ต้นใหญ่แล้ว กะให้มันเพิ่นว่าได้ยินหลายคนบอกว่าผู้ที่เพิ่นเคยเฮ็ดอย่างนะเพิ่นว่า ป่าให้มันต้นใหญ่เฮาเอาตามันมาติดให้ตามันก็ใหญ่ก็งามเพิ่นว่าสิแม่น้องปานก็เลยว่า เอาตามที่ว่าเพิ่นเคยเฮ็ด ป่าให้มันใหญ่อีกจักหน้อยก่อนสิ ป่าให้มันใหญ่จักหน้อยแล้วเฮาจะค่อยมาเฮ็ดมัน เอาตามาติดใส่เพราะว่า อันเวลาเฮาเอาตามันมาติดตาต้นมันใหญ่ตามันก็เลยสิใหญ่นำเพิ่นว่า ก็เลยว่าเฮ็ดตามเพิ่นนี่แหละเนาะต้นกล้วยเฮาบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง บ่ทันได้ออกมากออกอันหยังแล้วว่า ตาย ไหม บ่ได้กินกล้วยซ้ำ เป็นอันนี้เสียดายขนาดไหมคู่มันน่ะงามงามเด้แต่ว่าอันต้นนี้หั่นน่ะ กอนี่กอกล้วยกอนี่ตาย กอนี้เป็นกอที่สองเลยเด้ที่ว่าตายแบบนี้ อืมสิได้บักมันบ่ เดี๋ยวแม่น้องปานสิบักก่อน เบาแล้วก็บักพร้อมทุกคน บักกล้วย อืม เดี๋ยว ขอตั้งกล้องก่อนเพราะว่าบ่มีใครจับกล้องให้เนาะอยู่คนเดียว ลูกสาวก็ไปนอนเฮือนน้าสาว ไปนอนเฮือนแม่ นี่เนาะ เดี๋ยวแม่น้องปานที่ตัดก่อน บักมันลงมันคม โอ้โอเกือบมีดถึงหัว ลืมไปว่ามีดร่อนผ้าร่อน ทั้งๆที่ตัวเองปั่นอยู่ ยังไงวะ มันคมเลย เพราะว่าเขาได้ระวังนะทุกคนย้ายมันทึกอันทุกอย่างเขา งั้นกูอย่างเขาหักเขาได้คอย ระวังเลย นี่ เอาลงว่างอย่างนี้เลย อืม อ่ายอดอย่างก็หักอีกแล้ว นี่ลงเลย เฮ็ดเวียกอยู่เหือนจังน้อยก็สิออกไปโรงเรียนทุกคน จะได้ตัดกล้วยแล้วแล้วจะไหนเฮ็ดอันนี้แล้วแล้วสิไปอาบน้ำอาบไหนแล้วก็สิไปโรงเรียนต่อ นี่ ออกมา กล้วยจะทำงามแหละเป็นเหล่าขึ้นมางามๆมีกกงาม นี่ เออเออปั่นมือตัวเอง ดีแต่พวกเขา แหม แปดแล้วเติดเลย บ่ได้กินมากกินอย่างเลยต้นนี้ มันตายต้นบักใหญ่สะ ตัดให้มันเป็นฝุ่นอยู่นี่ออกอยู่นี่ มันเน่าเปื่อยลงนี่ดินก็งามอีก ทานดีๆบ่เป็นใจ ยาก เดี๋ยวเราจะเอากล้วยไปใบแล้วก็ เตรียมตัวไปโรงเรียนนะทุกคน อย่างก็งามใบอยู่เด้ทุกคน อืมทุกคน อันนี้ตกทุกนา อืม เบิ่งอย่างก็งามๆตอนนั้นยังบ่บ่บ่สูงปานนี้มามื้อนี้ปาทุกคนเนาะ งามละ เดี๋ยวเราสิเอา กล้วยไปไว้ ตัดออกแล้วก็เป็นอันนี้ กล้วยก็ได้กกกล้วยงามเนาะ อืม จะกล้วยไปไว้ทุกคน หากล้วยไปไว้ เนี่ยจะนี่สั่ง ยกไปเลยยกเป็นเครือเลย หนัก ไว้เสร็จแล้ว อืม เคลียร์สถานที่เอาไว้นี่แหละ กล้วยเราก็เอาไว้นี่เดี๋ยวเราก็ เอามาเมียนตุบันนี้เนาะ เดี๋ยวแม่น้องปานก็เสียน บัดนี้เราก็สิเตรียมตัวไปอันนั้นแล้วบัดนี้ ไปอาบน้ำอาบในอหย่างแล้วแล้วก็สิไปโรงเรียนเนาะทุกคน เพราะว่ามันก็สวยแล้วนะ โอเคเนาะทุกคนถ้ามาคลิปนี้แม่น้องปานก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่น้องปาน ชาแนล เด้อโอเคบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้า